สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาหาเนาะจ้ะ มื้อนี้มาหาสิมาเว้าเรื่องตามหัวข้อเลยเนาะจ้ะ ตามหัวข้อที่ขึ้นเลยเนาะ ก็หลายๆ คนอยากรู้ว่าทำงานอยู่นี่ ทำงานอเมริกา ได้เงินเดือนจักบาทจักบาท อันนี้สิมาเว้าใน มาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ของข้อยเด้อจ้ะ แต่ว่าของคนอื่นก็บ่รู้คือกันว่าเขาได้จักบาทจักบาทเนาะ กะหลายๆ คนก็ทำหน้าที่ทำงานแตกต่างกันไป กะสิได้รับเงินแตกต่างกันไปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเว้าว่าข้อยทำงานอยู่ที่ร้านค้าอยู่นี่เนาะจ้ะ จะบ่บอกชื่อเนาะ เพราะว่ามันก็บ่ดี ถ้ามีคนบ้านเขามาฟังเนาะจ้ะ ก็คือว่าข้อยทำงานอยู่นี่ อยู่ร้านค้าอยู่นี่จ้ะพี่น้อง ก็ร้านค้าใหญ่อยู่จ้ะ ข้อยได้รับเงินอยู่ที่ สตาร์ทอยู่ที่ 11 เหรียญจ้ะพี่น้อง 11 เหรียญต่อชั่วโมงเนาะ ทำงานสตาร์ทอยู่ที่ 11 เหรียญต่อชั่วโมง ค่าแรงขั้นต่ำอยู่เมืองที่ข้อยอยู่นี่ มันสิอยู่ที่ 7 เหรียญจ้ะ มันอยู่ที่ 7 เหรียญ ส่วนมากเลยเขาจะสตาร์ทอยู่ที่ 7 เหรียญเนาะ ถ้าไปเริ่มงานใหม่ แต่ว่าหม่องข้อยอยู่เนี่ยเขาสิให้สตาร์ทอยู่ที่ 11 เหรียญทุกคนพี่น้อง ผู้ใดเข้าไปทำงานอยู่นี่ก็สิได้ทุกคนเริ่มที่ 11 เหรียญเนาะ บัดทีนี้ก็เฮ็ด 8 ชั่วโมงจ้ะ 8 ชั่วโมงก็รวมเวลากินข้าวชั่วโมงหนึ่งก็เป็น 9 ชั่วโมงแต่ละมื้อ แต่ว่าข้อยบ่ได้ทำงานเต็มเวลาจ้ะ ข้อยทำงานเป็นพาร์ทไทม์ถึง 8 ชั่วโมง บางมื้อก็ 7 ชั่วโมง บางมื้อก็ 6 ชั่วโมง แต่ว่าส่วนมากข้อยได้เต็ม 8 ชั่วโมงล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขาอยากให้ข้อยไปเฮ็ดเต็มชั่วโมงจ้ะ ว่าข้อยเฮ็ดงานดีไง เออ ข้อยเฮ็ดงานดีจ้ะ อันนี้บ่ได้เว้าย้องเจ้าของนะจ้ะ เว้าอีหลี คือว่าเขาเจ้าบ่มีคนเอเชียไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง มีแต่ฝรั่งเฮ็ดงานอยู่นั่น บัดทีนี้เขาเห็นคนเอเชียไปเฮ็ด เขาก็เลยถูกใจว่าซั่นเถาะ เออ แบบว่าคนเอเชียทำงานดี อย่ากวน มักมากวนดีแท้ๆ อันว่าคนเอเชียทำงานดี เขาก็เลยอยากให้ข้อยไปเฮ็ดเต็ม 8 ชั่วโมงจ้ะพี่น้อง อาทิตย์ที่แล้วนี่ข้อยได้เฮ็ด 7 มื้อเลยจ้ะ 7 มื้อ 7 มื้อ แล้วก็ 8 ชั่วโมงเต็มทุกมื้อ โอ้ย แบบ ขนาดเขาแบบว่าทำงานเต็มเวลาเขายังบ่ได้รับปานนี้ก็มีเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดไปพี่น้องเพื่อเงิน เห็นเงินออกก็คือว่าสะออนนำเงิน นำก็คุ้มค่า คุ้มค่าค่าเมื่อย ที่จริงก็บ่ได้เมื่อยปานใดดอกจ้ะ มันก็ปกติเนาะ งานอยู่ไสมันก็ปกติคือกันกับเมืองไทยเฮา ก็งานก็คืองานล่ะพี่น้อง ก็เดือนหนึ่งได้รับจักบาทวะติ เดือนหนึ่งอยู่นี่เงินหม่องที่ข้อยเฮ็ดนี่เงินสิออกเป็นวีคจ้ะพี่น้อง เงินออกเป็นวีค ก็สิได้วีคละประมาณ 20,000 20,000 กว่า 20,000 กว่าถึง 30,000 นั่นล่ะแต่ละวีคเงินออกเป็นวีค อันก็สิได้อยู่ประมาณนั้น700ถึง800เหรียญแต่ละวีคจ้ะถ้าเดือนหนึ่งก็สิอัน
Very big.
Yeah. เดือนหนึ่งก็สิอันตกอยู่ที่ประมาณ 50,000บ่ถึง50,000ถ้าบางเดือนบ่ถึง50,000ก็สิประมาณ47,000 48,000น่ะพี่น้องวีคใดที่เดือนใดที่ข้อยได้เฮ็ดไปว่าบ่ถึง8ชั่วโมงเนาะก็เกือบ50,000ไปจนถึง60,000น่ะพี่น้อง
You have booger.
หืมผัวก็กวนดีดีพี่น้อง เวลาเฮาเฮ็ดวิดีโอนี่
I'm messing up your video. <laughs>
มักมากวนเฮาดีขนาดที่ได้ข่อยหลงสาวเลยบัดทีนี้เว้าฮอดตอนใดก็สิได้ประมาณ40,000เกือบ50,000นั่นล่ะถึง60,000เนาะถ้าเดือนใดได้เฮ็ดเต็มจังซี้ก็ได้ถึง
You hit me.
เกือบก็ได้เต็ม60,000นั่นล่ะจ้ะก็ถือว่าโอเคอยู่ บางมื้อบางอาทิตย์ข้อยก็ได้เฮ็ด6มื้อเออบางอาทิตย์ข้อยก็ได้เฮ็ด7มื้อเต็มจ้ะพี่น้องแล้วแต่เขาสิจัดให้ไปเฮ็ดเนาะนั่นล่ะจ้ะก็มีอยู่จ้ะผู้ที่เขาทำเงินได้เดือนละเป็นแสนอยู่นี่ก็มีอยู่ก็แล้วแต่อาชีพเขาเนาะแต่ละอาชีพบ่คือกันคือจั่งร้านอาหารจั่งซี้เขาก็สิได้จากทิปแหน่เนาะเขาก็สิได้หลายแต่ละเดือนเก็บจากทิปแต่ว่าถ้าเป็นค่าแรงอีหลีน่ะต่อเดือนบ่ถึงดอกจ้ะถ้าเขาจ่ายต่อเดือนถ้าบ่มีโอนะบ่ถึงจ้ะนั่นล่ะได้ก็สิได้ประมาณ40,000 50,000 60,000อยู่ประมาณนี้ล่ะนั่นล่ะจ้ะคลิปวิดีโอนี้ก็มาเว้ามาหาสั้นๆแค่นี้จ้ะออกไปทำงานแล้วมาพ้อกันในคลิปวิดีโอหน้าเนาะจ้าไปแล้วค่ะ